วัสดีครับ มีน้องๆถามมาว่าพืช ซี สาม กับพืช ซี สี่ มันต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับน้องๆจะได้เรียนในเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วก็มีหัวข้อย่อยก็คือกลไกการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ครับ โดยน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้เรียนตอนม ห้า ครับ คราวนี้ก่อนที่จะมาดูเนื้อหากัน เราจะต้องมาทบทวนกันก่อนว่ากลไกการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืชเพื่อสร้างน้ำตาลนั้นเป็นยังไงครับสำหรับกลไกการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืชนะครับพืชจะใช้ปฏิกิริยาที่เรียกว่าวัฏจักรคาลวินครับโดยคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเนี่ยก็จะถูกตรึงเข้ามาสู่ปฏิกิริยาในวัฏจักรคาลวินนะครับโดยสารที่ใช้ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยชื่อว่า อาร์ ยู บี พี ครับซึ่งเป็นสารอินทรีย์ที่มีคาร์บอนห้าอะตอมครับเมื่อตรึงคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะสร้างสารเคมีตัวแรกขึ้นมาชื่อว่า พี จี เอ หรือ phosphoglyceric acid สารตัวนี้เนี่ยจะมีคาร์บอนสามอะตอมครับคราวนี้ ไอ พี จี เอ ตัวนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนรูปเป็นน้ำตาลครับ น้ำตาลตัวแรกที่พืชสร้างชื่อว่า พี จี เอ แอล หรือ phosphoglyceraldehyde ตัวนี้ถือว่าเป็นน้ำตาลแล้วนะครับน้องๆ ซึ่งน้ำตาลตัวนี้เป็นน้ำตาลที่มีสามคาร์บอนครับอ่าโดยที่น้ำตาล พี จี เอ แอล เนี่ยก็จะถูกนำไปสร้างสารอินทรีย์ที่โมเลกุลใหญ่ขึ้นได้อีก เช่น น้ำตาลกลูโคส หรือแป้ง หรือสารอินทรีย์อื่นๆต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้พืชเจริญเติบโตขึ้นได้ครับ ส่วนปฏิกิริยาสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นปฏิกิริยาที่ พี จี เอ แอล บางส่วนเนี่ยจะเปลี่ยนกลับมาเป็น อาร์ ยู บี พี เหมือนเดิม เราจึงเรียกปฏิกิริยานี้ว่าวัฏจักรคาลวินนั่นเองครับ ซึ่งวัฏจักรคาลวินนั้นก็จะพบได้ในพืชทุกชนิดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นปฏิกิริยาที่พืชจะต้องใช้ในการสร้างสารอินทรีย์ครับ และพืชส่วนใหญ่สารอินทรีย์ตัวแรกที่สร้างขึ้นมาก็จะเป็นสารอินทรีย์ที่มีสามคาร์บอน เราจึงเรียกพืชกลุ่มนี้ว่าพืช ซี สาม พืชทั่วไปจึงจัดเป็นพืช ซี สาม ครับสำหรับข้อเสียของพืชทั่วไปหรือพืช ซี สาม นั้น เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศเนี่ยมันลดลงหรือพืชเกิดภาวะขาดแคลนคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างหนึ่งครับ เรียกว่า photorespiration ซึ่งปฏิกิริยา photorespiration นั้น พืชจะสามารถสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ได้ครับอ่าแต่ว่าพืชจะเสีย เอ ที พี ไปครับ ซึ่งการที่พืชเสีย เอ ที พี ไปเนี่ยก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ช้าลง แต่ก็จำเป็นต้องมีนะครับปฏิกิริยานี้เพราะว่าเพื่อจะได้สร้างคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาในเนื้อเยื่อของพืชได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจึงมีพืชอีกกลุ่มหนึ่งครับ เรียกว่าพืช ซี สี่ พืชนี้จะวิวัฒนาการขึ้นมาครับเพื่อชดเชยสภาวะแบบนี้ โดยการที่พืช ซี สี่ นั้นจะมีกลไกในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้ง เพื่อจะได้เพิ่มความเข้มข้นคาร์บอนไดออกไซด์ในเนื้อเยื่อของพืชนั่นเองครับ เรามาดูกลไกของพืช ซี สี่ กันครับสำหรับพืช ซี สี่ นะครับน้องๆคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกตรึงมาจากอากาศนั้นนะครับจะถูกสารเคมีตัวหนึ่งตรึงเอาไว้ครับชื่อว่า พี อี พี เปป หรือ phosphoenolpyruvate สาร พี อี พี เนี่ยจะมีสามคาร์บอนนะครับ เมื่อรวมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสารที่มีอีกหนึ่งคาร์บอน ก็จะสร้างสารเคมีตัวแรกตัวหนึ่งขึ้นมาครับ ชื่อว่า โอ เอ เอ oxaloacetic acid ตัวนี้จะมี สี่ คาร์บอนครับ กลไกของพืช ซี สี่ นั้น เวลาตรึงคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเข้ามาจะสร้างสารตัวแรกก็คือ โอ เอ เอ ซึ่งเป็นสารที่มี สี่ คาร์บอน จากนั้นสาร โอ เอ เอ เนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปครับ กลายเป็นกรดมาลิกครับ กลไกการสร้างกรดมาลิกนี้นะครับ จะเกิดในเนื้อเยื่อชั้นมีโซฟิลของพืชครับ เนื้อเยื่อมีโซฟิลเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ภายในใบครับ ในพืช ซี สี่ เนี่ยเนื้อเยื่อชั้นมีโซฟิลนั้น จะใช้ในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ครั้งแรกครับ จากนั้นกรดมาลิกนี้ก็จะส่งต่อไปยังเนื้อเยื่ออีกชั้นหนึ่งครับ ก็คือเนื้อเยื่อชั้น bundle sheath นะครับ ในเนื้อเยื่อชั้น bundle sheath นี้เองนะครับกรดมาลิกเนี่ยจะมีการแตกตัวออกมาได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับ ซึ่งมี หนึ่ง คาร์บอนใช่ไหม จากนั้นก็จะได้สารอีกตัวหนึ่งซึ่งมี สาม คาร์บอนชื่อว่าไพรูเวต แล้วไพรูเวตนี้ก็จะเปลี่ยนกลับกลายไปเป็น พี อี พี หรือ phosphoenolpyruvate กลับไปใหม่ คาร์บอนไดออกไซด์ที่สร้างออกมานี้นะครับ ก็จะถูกนำไปใช้ในการเกิดวัฏจักรคาลวิน หรือใช้ในการสร้างน้ำตาล น้ำตาลในที่นี้ก็คือ พี จี เอ แอล นั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับพืชกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าพืช ซี สี่ เนี่ย จะมีการสร้างน้ำตาลอยู่ในชั้น bundle sheath ครับ และพืช ซี สี่ นั้นถือว่าเป็นพืชที่มีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้ง ครั้งแรกคือตรึงจากอากาศ แบบนี้จะเกิดในชั้นมีโซฟิล ส่วนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ครั้งที่สองจะเกิดภายในเนื้อเยื่อใบ อันนี้เป็นการตรึงเพื่อสร้างน้ำตาลก็จะเกิดในชั้น bundle sheath ครับ เพราะฉะนั้นกลไกแบบนี้เรียกว่ากลไกการเพิ่มความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ภายในเนื้อเยื่อใบนั่นเอง นี่คือกลไกของพืช ซี สี่ ซึ่งต่างจากพืช ซี สาม ครับ นอกจากนี้นะครับน้องๆยังมีพืชอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีกลไกการเพิ่มความเข้มข้นคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย ก็คือพืชกลุ่ม ซี เอ เอ็ม ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวน้องๆจะได้ติดตามตอนต่อไปครับ